เมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้นโยบายประชานิยมเท่ากับอะไรเท่ากับว่าประชาชนก็จะแห่แหนแตนแต้ไปกับของแจก เสร็จแล้วยังไงเสร็จแล้วรัฐธรรมนูญเขาก็วินิจฉัยมาดีแล้วตอนที่เขียนรัฐธรรมนูญก็มันชัดแล้วชัดแล้วว่ายังไงประเทศเราจะต้องไม่ล่มจมเหมือนกับเวเนซุเอลาซึ่งใช้นโยบายประชานิยมไม่ล่มจมเหมือนกับประเทศอาร์เจนตินาที่ใช้นโยบายประชานิยมไม่ล่มจมเหมือนกับนโยบายของรัฐบาลศรีลังกาเพราะว่าใช้นโยบายประชานิยม ไม่ล่มจมเหมือนกับอีกหลายประเทศที่ใช้นโยบายประชานิยม ดึงคะแนนของประชาชนที่นิยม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  แล้วก็แจกประชาชนแจกประชาชนแจกประชาชน จากนั้นปุ๊บประเทศชาติล่มสลาย ทุกวันนี้ประเทศไทยไม่ได้ล่มสลายทั้งทั้งที่ปล่อยประชานิยมมาหลายรอบแล้ว ในสองรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลทักษิณไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลสมัครรัฐบาล นายสมชายทั้งหมดเครือทักษิณหมดเลย ใช้นโยบายประชานิยมมาร่วมยี่สิบปี รอดมาทุกวันนี้ไม่ล่มสลายก็บุญตายหาแล้ว เพราะฉะนั้นกฎหมายรัฐธรรมนูญ จึงสกัดกั้นคนที่จะใช้ประชานิยมได้อย่างชะงัดงันที่สุดแล้วคุณจะมานั่งแก้อะไรคุณจะนั่งแก้เพื่อให้คุณแจกได้อีกงั้นเหรอ คุณจะอ้างประชาชนอีกไปเท่าไหร่ในมันไม่ได้เป็นการช่วยประชาชน แต่มันเป็นการช่วยพวกคุณซึ่งเป็นนักการเมืองต่างหากเรา ฉะนั้นเท่ากับกรณีของการจะแก้รัฐธรรมนูญเวลามีการไปทำประชามติกับประชาชนใช้งบทั้งหมดในการทำประชามติและใช้งบทั้งหมดในการต้องตั้งสสรมานั่งเขียน รัฐธรรมนูญใช้งบทั้งหมดในการที่จะต้องมาทำประชามติสองรอบเท่ากับทั้งหมดนั้นเนี่ยต้องใช้งบไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาทคำถามก็คือเก็บรักษา สามหมื่น ล้านบาทไว้ทำนโยบายสวัสดิการคนแก่สวัสดิการเบี้ยคนชราสวัสดิการเด็กที่เกิดใหม่กระตุ้นให้คนเนี่ยนะ มีลูกมีหลานส่งสวัสดิการให้กับแรงงานนะชดเชยอะไรต่างๆให้กับประชาชนไม่ดีกว่าเหรอทำไมจะต้องใช้งบประมาณ สามหมื่น กว่าล้านบาทไปตำน้ำพริกแล้วก็ละลายแม่น้ำในสิ่งที่ประชาชนไม่ได้ request คุณแน่ใจเหรือว่าประชาชน request อยากจะแก้รัฐธรรมนูญทั้งๆที่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้ก็ผ่านการประชามติมาจากประชาชนเช่นเดียวกันแต่อีพวกเด็กกะโหลกกะลาเสื้อส้มก็เหมือนกันแม้จะแก้รัฐธรรมนูญเนื่องจากว่าฉบับนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเขียนมาจากเนี่ยรัฐบาลที่เกิดจากการรัฐประหารมันไม่มีความเป็นประชาธิปไตยแล้วพวกมึงเนี่ยมาเป็นสสกันเต็มสภาเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยมึงมาจากอะไร มึงไม่ได้มาจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรอ การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเกิดจากอะไร ไม่ได้เกิดมาจากรัฐธรรมนูญ มึงเข้าสภามาได้แปดสิบตัว ในนามพรรคกุ๊กไก่ในนามพรรคอนาคตใหม่ก่อนที่จะย้ายมาเป็นชื่อก้าวไกลเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแปดสิบคนเนี่ยมันไม่ใช่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลือกตั้งมาเหรอแล้วภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เหรอมันไม่ใช่เหรอ และนอกจากนั้นรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันนี้มาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการเลือกตั้งมาอีกพวกเธอเข้ามาได้ตั้งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตัวหนึ่งร้อยห้าสิบสองตัวเนี่ย กะโหลกกะลาอะไรก็เข้ามาหมดเลยเนี่ย มันไม่ใช่เพราะรัฐธรรมนูญฉบับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเหรอ สำเนียกบ้างแล้วคิดบ้าง ว่าตัวเองมาจากรัฐธรรมนูญฉบับไหนพวกมึงไม่ได้มาจากรัฐธรรมนูญฉบับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบที่ไหนล่ะพวกมึงทุกตัวหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนในสภาเนี่ยเข้ามาได้เพราะรัฐธรรมนูญฉบับปีสองพันห้าร้อยหกสิบนั่นแหละมึงจะแก้หาพระแสงขอหอกอะไรของมึงมึงจะแก้ให้พวกมึงล่มสลายเหรออีพวกกุ๊กไก่นี่มันจริงๆนะไม่มีใครเขาอยากจะคบเด็กอย่างพวกมึงสร้างบ้านก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละกะโหลกกะลาตลอดเวลามึงรู้อะไรบ้างรู้สี่รู้แปดบ้างหรือเปล่ายังไม่รู้เลยว่าชะตาชีวิตตัวเองเนี่ยมาจากอะไรเกิดจากอะไร ไก่มันยังรู้เลยว่ามันเกิดจากไข่ไข่มันก็ยังรู้เลยว่ามันเกิดจากแม่ไก่ ไอ้พวกมึงเนี่ยรู้อะไรบ้างเนี่ยว่ามึงเกิดจากอะไรเนี่ยไอ้สามกีบมึงรู้อะไรบ้างเนี่ย ไอ้ควาย มึงจะให้ประเทศชาติเนี่ยซึ่งไม่ค่อยมีจะเงินอยู่แล้วเนี่ยจะมานั่งเสียงบประมาณสามหมื่นล้านสี่หมื่นล้านเพื่อแก้รัฐธรรมนูญตามใจพวกมึง ตั้งสสรตามใจพวกมึงอยู่นั่นมึงไปทำสิ่งที่มันสมควรจะทำสิ สรุปเลยนี่อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเรื่องชั้นสิบสี่และฉันบอกเลยว่าชั้นสิบสี่ไม่ดีไปกว่านี้แล้วและชั้นสิบสี่จะต้อง ชะตากรรมเหมือนกรรมเหมือนเวรน่ะนะชั้นสิบสี่ไม่ใช่ว่าจะออกมานั่งขี้ปี้นอนอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าได้สบายใจและตอนนี้ยังอยู่ไหมที่ชั้นสิบสี่อ่ะ นี่คุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดไม่อยู่ที่ชั้นสิบสี่เนี่ย ประเทศนี้ต้องเพิ่มคุกนะเพื่อที่จะขังอธิบดีกรมคุกรองอธิบดีกรมคุกขัง ปลัดกระทรวงยุติธรรมขังรัฐมนตรียุติธรรมคนปัจจุบันและขังนายกรัฐมนตรีอีกคนนึง แล้วขังตำรวจและผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจอีกมากเลยนะรู้ไหม ถ้าเกิดเขาไม่อยู่จริงๆนะ ถ้าเกิดเขาดันไม่อยู่จริงๆขึ้นมานะ ถ้าเกิดมีคนหาวิดีโอหาหลักฐานได้ว่าชั้นสิบสี่ไม่มีคนชื่อทักษิณจริงๆนะ เธอคิดว่าโรงพยาบาลตำรวจทั้งโรงพยาบาลเนี่ยนะ วงจรปิดที่เสียเนี่ยมึงจะไม่มีใครเอากล้องมือถือขึ้นไปถ่ายหน่อยเหรอ มันน่าจะมีบุคคลบุคลากรในโรงพยาบาลตำรวจที่อึดอัด เอากล้อง ไอโฟน สี่ ไอโฟน สิบห้า ไอโฟน สิบแปด ไปนั่งส่องมานิดนึงว่ามีหรือเปล่าอยู่ในห้องนั้นมีหรือเปล่า ฮะ โรงพยาบาลบ้าอะไรว่าโรงพยาบาล วงจรปิดเสียเป็นหกครึ่งปีแล้วมึงยังไม่ซ่อมเนี่ยมึงยังไม่ใส่เนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า เรื่องแค่นี้ทำไมให้คนเขาด่าทั้งประเทศอ่ะ เออ แล้วเรื่องแค่นี้จะปล่อยให้มันเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวทำไมอ่ะ ล่าสุดเนี่ยเห็นอดีตสสบางคน เขากำลังจะ เล่นงานเรื่องนี้อยู่ เขากำลังมีหลักฐานหรือหาหลักฐานอยู่ว่าสรุปมึงอยู่หรือไม่อยู่ อยู่หรือไม่อยู่ ที่เขาสงสัยคือคุณไม่ได้ป่วยที่เขาสงสัยคือคุณป่วยทิพย์ที่เขาสงสัยคือคุณไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาสงสัย กรณีข้อสงสัยนี้ถ้าเกิดเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยชิบหายกันทั้งหมดเลยนะ คุกนี่ไม่พอขังนะเพราะว่าต้องขังพวกกรมราชทัณฑ์อีกหลายคน ขังกระทรวงยุติธรรมอีกหลายคนขังนายกรัฐมนตรีนี่ต้องเปลี่ยนขอโทษนะคุกนี่ต้องสร้างพิเศษนะเพื่อขังนายกรัฐมนตรีเพราะว่าตัวสูงร้อยเก้าสิบ แล้วคุกที่มีเนี่ยไม่พอขัง ต้องสร้างเตียงพิเศษหมอนพิเศษผ้าห่มพิเศษ ต้องซื้อชุดพิเศษหมดเลยนะ เพราะขนาด ห้องนอนที่ทำเนียบรัฐบาลยังตัด king size อะไซส์พิเศษ เข้าคุกเนี่ยมันก็ต้องหาผ้าห่มชนิดพิเศษหมอนพิเศษเสื้อผ้าก็พิเศษ สูงร้อยเก้าสิบ ไซส์ฝรั่ง แล้วคุกเมืองไทยอะไซส์เมืองไทย ไซส์พิเศษหมดตัดใหม่ โอเคไหม เตรียมงบประมาณไว้ให้ดีก็แล้วกัน อืมแปลงงบประมาณไว้เผื่อการสร้างด้วยเผื่อการตัดเตียง king size หรือไม่ก็ตัดไอ้พวกผ้าห่ม king size ด้วยมันไม่ใช่อะไรหรอกความจริงอะนะ พวกคุณน่ะนะ spoil ทักษิณจนเกินไปคุณ spoil มากจนเกินไป รัฐบาลนั่นแหละพวกคุณน่ะ spoil จนเกินไป ฮะพวกคุณไป spoil ตามใจเขาจนเกินไป คุณก็ไปบอกตรงๆ เฮ้ยคุณครับ อ่ะเรียกท่านก็ได้เฮ้ยท่านครับไม่ได้จริงๆครับผมท่าน คุกหนึ่งปีไม่ได้อยู่ใน การอภัยลดโทษไอ้หนึ่งปีนี้ต้องไปติดครับท่านครับ ติดสักประมาณสามเดือนสี่เดือน ให้พอประชาชนหายคลางแคลงใจสงสัย เสร็จแล้วเนี่ย นะไม่สบายก็รักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือไม่สบายแล้วก็เอาเข้าไปรักษาโรงพยาบาลอื่นที่ราชทัณฑ์ไม่มีรักษาเนี่ยเราก็รักษาแล้วก็กลับมาราชทัณฑ์รักษาเสร็จแล้วก็กลับมาราชทัณฑ์ไม่ใช่แน่นอน นะนั่งยันนอนยัน กูจะไม่เข้าราชทัณฑ์แล้วกูก็จะอยู่ ที่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่อยู่อย่างนี้ซึ่งมันไม่มีที่ไหนในโลกไง เข้าใจคำว่าไม่มีที่ไหนในโลกไหม แล้วคุณเลือกเชื่อไหม ว่าเพราะเรื่องนี้แหละ มันทำให้หุ้นน่ะดิ่งลงและเพราะเรื่องนี้แหละมันทำให้ความเชื่อมั่นในการที่จะมาประเทศนี้มันดิ่งลงความเชื่อมั่นในการที่จะเอาแน่เอานอนกับกระบวนการของความยุติธรรมประเทศไทยมันฉุด การพัฒนาและศักยภาพทางด้านการลงทุนและเศรษฐกิจหมดเลย มันฉุด มันไม่มีมาตรฐานไง มันไม่มีมาตรฐานไง กระบวนการยุติธรรมมันไม่มีมาตรฐานแล้วนักลงทุนที่ไหนเขาจะมานอนหายใจอยู่ในประเทศไทยเอาเงินมาลงทุนเป็นแสนแสนล้านสามสี่หมื่นห้าเจ็ดแปดเก้าหมื่นล้าน เขาต้องมานั่ง เพื่อที่จะหามาตรฐานอะไร เพิ่ม cost การลงทุนอะไรเพิ่มขึ้นอีกบ้างและต้องเพิ่ม cost ในการที่จะ ใช้ชีวิต ของบริษัทของเขาเนี่ยให้อยู่รอดในสังคมที่มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไม่มีมาตรฐานในประเทศนี้ได้อย่างไรเขาก็ต้องเพิ่ม cost และการที่เขาต้องเพิ่ม cost แปลว่าอะไรต้องเพิ่มเงินใต้โต๊ะต้องเพิ่มเงินที่จะไปตีสนิทกับฝ่ายอำนาจถ้าเกิดต้องเพิ่มสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขาจะมาประเทศมึงหาพระแสงของง้าวอะไรเขาก็ไปลงทุนประเทศอื่นที่มันมีมาตรฐานที่เขาดูเดาอยู่แล้วเขาไม่ต้องมาสร้าง connection ทางการเมืองอ่ะ ไม่งั้นเขาต้องเพิ่ม cost ในการที่จะต้องมาสร้าง connection ทางการเมืองกูต้องเข้าหาใครดีวะกูต้องไปถ่ายรูปกับใครวะ เงินทั้งนั้นนี่